จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้าย มีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ
สวัสดีค่ะ เอมค่ะ สาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพิ่งจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่จริงเรื่องเต้นกับร้องเพลงเริ่มมาพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเอมอยากเป็นศิลปินที่ร้องด้วยเต้นด้วย คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าชอบแบบนี้ก็ไปเรียนฮิปฮอป ก็เลยลองเต้นดูเรียนฮิปฮอปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดใจก็เลยแบบชอบเต้นมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
I know where I'm supposed to.
ฝากเชียร์เอมด้วยนะคะ เพราะว่าเอมก็อยากมีความฝันที่อยากร้องเพลงอยากเต้นบนเวทีให้ทุกคนดูนะคะ ก็ฝากเชียร์เอมแล้วก็ติดตาม AF สิบเอ็ด กันด้วยค่ะ